กาบี้ส่งข้อความซึ้งถึงแฟนวอลเลย์ไทยขอบคุณสำหรับความรักและความทรงจำดีๆ กาบี้ส่งข้อความซึ้งถึงแฟนวอลเลย์ไทยในเชียงใหม่ขอบคุณสำหรับความรักและความทรงจำดีๆขณะบู๊วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบแปด สค หกสิบแปด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม ซี ณ ศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติ เชียงใหม่ บราซิลเอาชนะเปอร์โตริโก สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม และ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ตีตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในฐานะแชมป์กลุ่ม ก่อนเดินทางมาแข่งรอบน็อกเอาท์ที่อินดอร์สเตียมหัวหมาก กรุงเทพกาบี้หัวเสาซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆที่เชียงใหม่สำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นเธอรับรู้ถึงความรักที่แฟนๆมอบให้ไม่ใช่เพราะของขวัญหรือสิ่งของแต่หมายถึงแววตากอดและรอยยิ้ม กาบี้ระบุว่าเชียงใหม่ประเทศไทยชาวบราซิลแฟนๆ วันที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำที่พิเศษที่สุดในเส้นทางอาชีพของฉันเรารู้ดีว่าวอลเลย์บอลนั้นมีคุณค่ามากแค่ไหนสำหรับประเทศไทยแต่ทุกครั้งที่เราได้มาเยือนที่นี่กลับยิ่งทำให้ทุกอย่างดูยิ่งใหญ่และพิเศษมากขึ้นไปอีก ฉันอยากขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พวกคุณได้มอบให้เราในช่วงวันที่อยู่ที่นี่ไม่ได้หมายถึงของขวัญหรือสิ่งของแต่หมายถึงแววตากอดรอยยิ้มการตีมือและความรักความอบอุ่นทั้งหมดที่ฉันและทีมชาติบราซิลได้รับเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิธีที่เราสัมผัสผู้คนวิธีที่วอลเลย์บอลกีฬาเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้งประเทศและร่องรอยความประทับใจที่เราทิ้งไว้ต่อกันขอบคุณมากจริงๆจากนี้เราจะมุ่งหน้าไปยังเส้นทางใหม่พร้อมความท้าทายใหม่ๆโดยพกพาสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกคุณติดตัวไปด้วย สำหรับบราซิลมีคิวลงสนามพบโดมินิกันวันที่ สามสิบเอ็ด สค หกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย